สวัสดีค่ะเด็กๆนะลูกวันนี้นะคะมาเจอกับครูยุพินอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เราจะเจอเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเรื่องการเกิดเสียงเราไปดูกันเลยค่ะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ การเกิดเสียงนะลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรเช่น เด็กๆก็รู้แล้วว่าคือเสียงอะไรใช่ไหมคะ เสียงอะไรนะคะเสียงอาจจะเกิดขึ้นในหลายๆอย่างนะคะเรามาดูความหมายกันเลยว่าเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุนะคะวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงซึ่งมีทั้งกำเนิดเสียงเองที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะเสียง ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทุกทางนะคะเช่นในเด็กตีกลองนะคะเด็กสังเกตไหมว่าเวลาเด็กลงแรงไปกองนะคะเสียงมันจะกระจายไปทั่วเลยนะคะเรามาดูกันเลยว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นได้แก่อะไรบ้างแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรแหล่งที่มาเป็นยังไงหนึ่งน้ำตกเห็นไหมคะ น้ำตก เกิดเองตามธรรมชาตินะคะเสียงไม่มีใครสามารถทำให้เกิดได้ต่อไปฟ้าร้องเด็กๆเคยได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ บรุมรัมบรุมรัมบรุมรัมเสียงดังน่ากลัวเด็กๆจะกลัวเสียงฟ้าร้องกันมากซะส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะเสียงลม ลมพัดกันโชกแรงฟุ้มฟั่มฟุ้มฟั่มเลยนะคะ อ่าอาจจะเกิดพายุก็ได้เราไม่แน่นะคะอ่ะพอเกิดลมเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดอะไรตามมาคะลูกฝนตกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ฝนก็จะตกลงมา เสียงเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น เสียงคลื่นทะเลเด็กๆส่วนใหญ่เคยไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะลูกอ่าถ้าวันไหน คลื่นทะเล ใหญ่นะคะก็เสียงดังต่อไปเรามาดูเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะ มีอะไรบ้างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะหนึ่งเสียงหัวเราะหัวเราะนี้มีความสุขสนุกสนานนะคะต่อไปค่ะลูกเสียงหัวเราะแล้วหัวเราะเสร็จก็ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้เกิดจากอะไรโอ้โห คุณแม่ตีตูดน้องหรือเปล่านะคะไม่ใช่หรือเกิดจากการเสียใจเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราอาจจะร้องไห้ก็ได้เพราะเราเจ็บต่อไปเสียงตีกลองนะคะอันนี้คือ มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นให้เกิดเสียงนะคะถ้าเราไม่ตีเสียงมันก็ไม่ดังใช่ไหมคะลูกหรือจะเป็นเสียงที่สัตว์สร้างขึ้นมาเองไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะสัตว์ก็สามารถสร้างเสียงขึ้นมาเองได้เช่นเสียงนกร้อง นะคะลูกอ่าหรืออะไรอีกคะ เสียงคำรามจากสัตว์ นะคะ เสียงอะไรอีกคะลูก นอกจาก นกแล้ว จากเสือแล้วนะคะ ยังมีสัตว์อะไรอีกที่สามารถสร้างได้ เช่นสุนัข แมว ไก่ใช่ไหมคะอ้าวเราเสร็จแล้วนะคะ รู้แบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ดูคลิปวิดีโอแล้วหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมารอครูพินเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัด หน้าที่ ยี่สิบห้า ขีดถูกลงในภาพที่นักเรียนคิดว่ามันสามารถเกิดเสียงได้ทำเองนะคะ มาต่อที่สมุดนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะลูกทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เราจะมาต่อกันในสมุดนะลูก ให้นักเรียนเขียนเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาห้าตัวอย่างนะคะ อย่างละห้าตัวอย่างนะลูกเช่น เสียงอะไรล่ะที่เกิดจากธรรมชาติ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เด็กๆก็ได้ฟังแล้วนะคะ เช่น เสียงนก สอง เสียงอะไรอีกคะลูกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไก่ขันได้ไหมคะ อ่าได้นะคะลูก เสียงไก่ขัน อะไรอีกคะลูก เสียงฟ้าร้อง เสียงน้ำไหลนะคะ พวกนี้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ให้เด็กๆนะคะ คิดต่อจากครูพินสามข้อนะคะ อ่ะ ต่อไป เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะลูก เช่นอะไรคะที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงนาฬิกาปลุกนะคะ อ่ะ เสียงนาฬิกาปลุก สอง เสียงอะไรอีกคะ เสียงอะไรอีกนะที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงดนตรีนะคะ เสียงดนตรี สาม สี่ ห้า ให้เด็กๆคิดต่อจากครูพินอีกสามข้อนะคะ วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ การกำเนิดเสียงนะคะคืออะไรนะคะ เด็กๆดูในคลิปนะ แล้วก็มาตอบคำถามคุณครูนะคะ และก็เราจะได้รู้ว่าเสียงเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เป็นอย่างไร และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูพินขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือชั่วโมงต่อไปเราจะมาต่อกันเรื่องแหล่งกำเนิดของเสียงนะคะลูก อ่า แหล่งกำเนิดของเสียงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พร้อมกับการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ